วันนี้นะครับผมจะเอาภาพน้ำมานำเสนอ เป็นภาพน้ำที่ถ่ายง่ายๆ แล้วก็ ขายดีมากนะครับ จะเป็นน้ำอะไรนั้น ติดตามคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีภาพภาพหนึ่งเมื่อคืนนะครับ ที่ขายได้นะครับ ซึ่งผมก็ลืมไปแล้ว แล้วเอะใจขึ้นมาว่า เอ๊ะ ไอภาพหมวดนี้มันก็ขายดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นภาพน้ำนะครับ น้ำในที่นี้ก็คือน้ำผลไม้ พวกน้ำที่เขาเรียกว่าเป็น welcome drink ในโรงแรมรีสอร์ทติดทะเลอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นน้ำแบบตามร้านแบบเล็กๆอ่ะ ร้านแบบน็อกดาวน์ทั่วไปอะไรเงี้ยนะ เป็นน้ำผลไม้อ่ะ ว่างั้นเถอะ เนี่ยครับ มันก็เป็นภาพนี้นะครับ เป็น2รูปที่ขายได้ ลูกค้าน่าจะคนเดียวกัน เพราะว่าซื้อไปในราคา 0.36 ทั้ง2เหรียญ แล้ว ผมเปิดต้นหัวว่า อ้าว ไหนบอกว่าขายดีก็ขายได้แค่2รูป นี่ครับ มันไม่ใช่แค่2รูปครับ มันแค่2รูปของเมื่อวานที่ขายได้2รูป แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมขายภาพน้ำเนี่ยมานานแล้วครับ เป็นภาพที่มีไม่ถึง100 รวมทั้ง Shutterstock แล้วก็ Adobe Stock มีรวมกันไม่ถึง100ภาพ แต่มันขายออกได้แทบทุกภาพเลยทุกคน อันนี้คือแบบ ผมลืมไปแล้วจริงๆว่าภาพแนวนี้เราก็ขายดี ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเอามาถ่ายเพิ่มอีก แต่ว่าทำยังไงให้มันขายดีนั้น เดี๋ยวมาดูกันตัวอย่างภาพอื่นที่ขายได้บ้าง เป็นภาพน้ำเหมือนกัน น้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เมื่อกี้2ภาพดูไปแล้วนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพเซตเดียวกันกับ2ภาพที่ขายได้ ผมถ่ายภาพน้ำ2ครั้งเท่านั้น ครั้งแรกผมถ่ายตอนที่ผมเป็นช่างภาพอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง เป็นพนักงานของเขานะครับ และผมก็ได้มีโอกาสพอผมออกมา ผมก็ได้มีโอกาสภาพเหล่านั้นมาส่งขาย นั่นคือเซตหนึ่ง แล้วก็เซตที่2ผมเซตเองไปถ่ายหลังบ้านก็คือเซตนี้ภาพนี้นะครับ จริงๆแล้วภาพนี้มันเป็นน้ำสีฟ้า เป็นภาพน้ำสีฟ้าเลย ไม่มีสีอื่นเลย เป็นน้ำแบบบลูฮาวายอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ผมย้อมสีนะครับ อันนี้เป็นสีส้มนะครับ ย้อมสี ทุกคนจะสังเกตว่า อันนี้มี2โหลดใช่ไหม ทุกคนสังเกตภาพนะครับ คือผมเอาวางไว้ด้านข้าง เพื่อเหลือพื้นที่สเปซไว้ด้านซ้าย ให้ไว้ใส่ข้อความอะไรได้เนาะ นี่แหละ วิธีเอาไปใช้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็น background ที่ค่อนข้างจะเคลียร์ๆเนาะ สีดำ ข้างหลังจริงๆเป็นต้นมะนาวนะครับ เป็นต้นมะนาวหลังบ้าน แต่ว่า มันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะเราเน้นเบลออยู่แล้วนะครับ มันก็เลยดู clean clean clear และขายได้ง่ายนะครับ ภาพต่อมาอันนี้ที่ผมบอกว่าผม ถ่ายสมัยตอนเป็นช่างภาพโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ผมก็เก็บมาขาย ซึ่งตรงนี้มันได้เปรียบมากเรื่องบรรยากาศ ติดสระน้ำติดพูลวิลล่า แล้วก็มีต้นไม้ต้นหญ้าต้นไม้นิดหน่อยไม่ใช่ต้นหญ้า นะครับ แล้วก็โชคดีว่ามันเป็นเหมือน welcome drink ที่มันมีหลายน้ำผลไม้หลายรสเห็นไหมมีสี่รสด้วยกันนะครับ มันก็เลยดูสวยงามนะครับ ก็ขายได้1โหลด อันนี้ที่เปิดให้ดูทั้ง2อันนี้คือใน Adobe นะครับ รูปนี้เห็นไหมครับว่าเหมือนกับรูปแรกเมื่อกี้เลย อันนี้ก็ Adobe นะครับ อันนี้เป็นน้ำสีฟ้า อันนี้คือน้ำจริง สีนี้เลย แล้วมันจะเป็นน้ำปั่นที่ผมซื้อมาข้างทาง แล้วก็หาแก้วเหมือนแก้วไวน์อย่างเงี้ยครับ เป็นแก้วพลาสติกนะครับ ผมซื้อมาไม่กี่บาท ที่เดียวกันเวลาเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นย้อมสี ก็ขายได้ ภาพต่อมาอันนี้ก็เซตเดียวกันหลังบ้านเห็นไหมครับว่าเป็นต้นมะนาวต้นเดิมเลย เพียงแค่ว่าเราอาจจะปรับมุมมองให้มันสูงขึ้น ไดคัตตรงนู้นตรงนี้ หมายถึงว่า crop background เห็นไหมต้นมะนาว แล้วก็เปลี่ยนสีย้อมสี โดยที่ผมตัดเป็นสีดำดำขาวนะครับ ที่เป็น background ข้างหลังที่เป็นต้นมะนาว แล้วก็ผมย้อม อันนี้ย้อมแบบว่าไม่ได้เอาสีธรรมชาติ เอาสีแบบเป็นแนว art ไปเลยนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้ ก็คือใช้เครื่องมือ Hue and Saturation ที่ทุกคนหลายคนเห็นในหลาย ๆ คลิปว่าผมใช้วิธีย้อมแบบนั้นนะครับ นี่ก็ได้1โหลด เซตเดียวอ่ะผมขายได้แทบทุกรูปเลย ถึงแม้ว่าโอเคแหละว่ามันอาจจะไม่ต่อหนึ่งภาพอาจจะไม่มีโหลดเยอะ แต่อย่าลืมนะครับว่าผมเพิ่งส่งไม่ถึง100ภาพนะ อันนี้เป็นของชัตเตอร์บ้างนะ อันนี้เป็น Welcome Drink ในตอนสมัยทำโรงแรมนะครับ อันนี้เป็นน้ำสีฟ้าๆเป็นบลูฮาวายเหมือนกัน คล้ายๆบลูฮาวายนะ ก็ตั้งริมสระเลยที่แขกเขามาเล่นน้ำกันตรงนั้นเลยนะครับ ก็ผมเห็นว่าสวยดี สุดท้ายก็ขายไปแล้ว 22 โหลด เป็นไง ไม่ธรรมดานะ อันนี้ก็ยอดรวม 5.33 เหรียญ ถึงจะไม่มีโหลดใหญ่แต่ตั้ง 22 โหลดในภาพเดียว อันนี้ของชัตเตอร์นะครับ อันนี้ก็สมัยที่ทำโรงแรมเหมือนกัน อันนี้ได้ 5 โหลดนะครับ ก็เป็นรวม Welcome Drink เหมือนเมื่อกี้ แต่ว่าภาพที่ถ่ายตอนเป็นพนักงานในโรงแรมเนี่ย ผมได้วัตถุดิบมาดีก็จริงแต่ทุกคนสังเกตไหมครับว่า background ผมมันรกมาก แต่ผมก็ยังแบบลองส่งไปดู มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ 5 โหลดยอดรวมก็ 0.57 เหรียญนะครับ โหลดราคาไม่แพงแต่ว่าก็มีโหลดอยู่นะ อันนี้สมัยถ่ายนู้นปี 2020 เพิ่งเริ่มทำสต็อกใหม่ๆเลยครับ อันนี้ก็ซื้อแก้วไวน์แก้วจริงนะ อันนี้ไม่ใช่แก้วพลาสติก แก้วเป็นแก้วเลย อันนี้เนี่ยผมใช้เป็นน้ำผลไม้ที่ซื้อตามเซเว่นไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็ตั้งบนโต๊ะเหมือนเดิม โต๊ะพวกโต๊ะคอมอะไรอย่างนี้แหละ สีมันจะเข้มๆ แล้วก็ background ข้างหลังก็น่าจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะ สมัยถ่ายแบบ ว่ากากๆอยู่เลย ขอโทษด้วยนะครับน้องหมาผม <laughs> มันซนมันมาอยู่ตรงนี้ มี2โหลดนะครับ 0.50 เหรียญนะครับ สมัยนั้นคิดดูว่ายอดโหลดผมราคา 0.25 ขั้นต่ำอยู่เลยนะ แล้วก็ ผมใส่ว่าค็อกเทลด้วยนะ อย่าลืมใส่ว่าค็อกเทล <coughs> อันนี้ก็เป็นภาพที่ ถ่ายตอนเป็นช่างภาพที่เป็นพนักงานที่โรงแรมนะครับ อันนี้สวย อันนี้ค่อนข้างสวยเพราะว่า background ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ริมสระเลยนะครับ ก็เป็นน้ำส้มกับน้ำแดง น้ำอะไรไม่รู้ สตรอเบอรี่มั้ง นะครับ ผมก็ใส่ไปว่า fruit juice also known as cocktail หลักๆมีคำว่า cocktail มีคำว่า juice มีคำว่า fruit นะครับ ใส่เข้าไปมี2โหลดนะครับ 0.35 เหรียญ ภาพต่อมาก็เป็นเซตเดียวกันเห็นไหมว่าเป็นเซตเดียวกัน โต๊ะเดียวกันแต่คนละมุมนะครับ ก็รวมค็อกเทลรวม welcome drink ไว้ ในถาดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ 3 โหลดนะครับ 0.32 เหรียญนะครับ ภาพต่อมา ก็เป็นเซตที่ถ่ายหลังบ้านเซตเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ย้อมสีนะครับ เป็นบอกแล้วว่าเป็นน้ำสีฟ้า เป็นบลูฮาวายอย่างเดียว แล้วก็เอามาย้อมสีนะครับ ขายได้หมดเลย นี่ ใส่คำว่า welcome drink นะครับ รูปนี้ใส่คำว่า welcome drink ไม่ได้ใส่คำว่า cocktail นะครับ ก็ได้เหมือนกัน <coughs> สุดท้ายแล้วอยู่ที่รูปอะถ้ารูปเด่นจริงๆ keyword อะมันก็สำคัญ คำอธิบายภาพก็สำคัญ แต่ว่า ผมเคยเห็นนะ ของบางคนที่ขายดีติดภาพป๊อปอันดับหนึ่งเลยเขาใส่ คำอธิบายภาพสั้นๆอะ keyword คำไม่เยอะแต่มันด้วยความที่ภาพมันเด่นจริงๆอะ ยังไงก็ขายได้นะครับ อันนี้ 0.14 เหรียญมีโหลดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นถ่ายแยกออกมานะ เป็นหนึ่งใน Welcome Drink ในสีรสอันนั้นที่อยู่ในถาด แต่ว่าเอามาถ่ายแยกนะครับ อันนี้ได้1โหลดนะครับ 0.11 เห็นไหมว่าขายง่ายขายได้หมดเลยนะครับ อันนี้นี่สวยค่อนข้างสวยเพราะว่าข้างหลังก็เป็น background สระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็สีก็มันตัดกันเนาะ สีฟ้ากับสีส้ม แล้วก็ ผมเติมแสง blush ไปนิดหน่อยแสงอาทิตย์ปลอมนะฮะ อันนี้ถ่ายที่บ้านนะครับ สมัยอยู่พังงานะครับ ถ่ายที่บ้าน อันนี้เป็นเห็นไหม เป็นแก้วน้ำ เป็นน้ำ อันนี้ผมน่าจะสั่งแดงมะนาว ผมชอบกินแดงมะนาว เป็นร้านแบบร้านข้างทางเนาะ ร้านแบบร้านน็อกดาวน์ นะครับ แล้วก็ถ่ายแนวตั้งด้วย ขายได้ด้วยนะครับ 1โหลดนะครับ 0.10 เหรียญนะครับ เห็นไหม มันขายง่ายจริงๆนะ อันนี้ก็ถ่ายหลังบ้านนะครับ อันนี้ถ่ายหลังบ้าน ก็เซตเดียวกันกับอันนั้นแหละ เซตเดียวกัน แต่อันนี้ผมใช้ wallpaper ที่ผมเคยซื้อมาที่มันเป็นเหมือน wooden table สีขาว สังเกตให้ดีเป็นสีขาว ผมตั้งไว้ คือเปลี่ยนก็คือตั้งบนในนี้แหละ เหมือนโต๊ะอะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าใช้ wallpaper ทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันได้ wooden table อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสีฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าย้อมเป็นสีแดงนะครับ 0.10 เหรียญ ภาพต่อมา อันนี้ก็ถ่ายสมัย 2020 เซตเดียวกัน เห็นไหม เซตเดียวกันหมดเลย ขายหมดเลย ขายออกหมดเลย อันนี้แก้วจริงที่เดียวกันกับที่ผมบอกว่าเป็น background future board นะครับ แล้วก็ตั้งบน โต๊ะคอมอะไรอย่างนี้แหละ อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม น่าจะเป็นน้ำส้ม ที่เราเห็นนะดีโด ไม่แน่ใจว่าดีโดป่ะ น้ำส้มเข้มๆอ่ะ ที่สีมัน เอ้ย ที่รสชาติมันจะแบบจันๆหน่อยอ่ะ อธิบายไม่ถูก มี1โหลดนะครับ 0.10 เหรียญ เห็นไหมว่า อย่าลืมว่าไม่ถึง100ภาพนะ แต่ขายได้กระจัดกระจายไม่ใช่เล่นเลยนะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดที่ขายได้ ย้ำนะครับว่าไม่ถึง100ภาพ แล้วทุกคนสังเกตไหมว่าทำไมมันขายได้ ในแต่ละรูปที่ผมถ่าย background ค่อนข้างจะเคลียร์เนาะ ค่อนข้างจะเคลียร์ พยายามถ่าย นั่นขนาดตอนนั้นอะบางรูปผมยังไม่ คือรูปที่ผมถ่ายที่เป็นพนักงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งอะ ผมไม่คิดว่าจะเอามาส่ง ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ Shutterstock ยังไม่ได้ทำ ช่างภาพสต็อกด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยองค์ประกอบอะไรกับฝีมือประสบการณ์อะไรมันก็คือ ผมก็จะเอา แก้วไว้กลาง เอา product เอาสินค้าเนี่ยไว้กลาง ก็คือเอา แก้วน้ำผลไม้เนี่ยไว้กลาง มันเลยขายไม่ค่อยดี มันไม่ใช่ว่าขายไม่ค่อยดี ถ้ามันใช้คำว่ามันจะขายดีกว่านี้ ถ้าเกิดว่าเราวางแล้วก็เหลือพื้นที่ space ให้เขาไว้ทำ ad ใส่ข้อความนะครับ เห็นไหมครับว่า เหมือนเซตหลังๆที่ผมเริ่มทำสต็อก ผมถ่ายผมจะเว้น space มันจะขายง่ายขึ้นนะครับ แล้วมันจะมีรูปหนึ่งที่มันเป็น 22 โหลด อันเนี้ยครับ อันนี้ space ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไว้ตรงกลางเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำที่เป็นที่นิยมเป็นสีบลูฮาวายอะนะสีฟ้ามันอาจจะเป็นที่นิยมด้วยแล้วก็รูปนี้ของผมมันตัดกับ สระว่ายน้ำมันสีคุมโทนเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เอามาแชร์หนึ่งรูปที่ถ่ายง่ายๆมีความหมาย มีรายได้ นะครับอาจจะคนอื่นอาจจะลองเอาไปปรับประยุกต์เป็นของตัวเองก็ได้อาจจะลองทำเป็น มีน้ำ welcome drink แล้วเราก็ทำเป็นดื่มอย่างนี้ก็ได้ถ่ายก็ได้ทุกอิริยาบถสามารถขายได้หมดนะกำลังดื่มหรือว่ากำลัง เขาเรียกอะไรค้ำป้ายกำลังชนแก้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการสื่อเรื่องราวสื่อความหมายคิดว่ามีโอกาสขายได้ สูงขึ้นนะครับโอเคครับวันนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ